ศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนจังหวัดลพบุรี สรุปผลการดำเนินงานและปิดศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยให้ทุกหน่วยงานถอดบทเรียนการดำเนินงานเพื่อวางแผนปรับกลยุทธ์ เพิ่มมาตรการรับมือในปีต่อไป วันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมลวปุระชั้น สี่ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดลพบุรีนายปรัชญาเปปะตังรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นประธานการประชุมสรุปผลการดำเนินงานและปิดศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จังหวัดลพบุรี โดยมีนายวิรพัฒน์อ่อนสุรทุมหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดลพบุรีคณะกรรมการศูนย์หัวหน้าส่วนราชการภาคเอกชนมูลนิธิอาสาและผ่านระบบวิดีทัศน์ทางไกล video conference ไปยังอำเภอทั้ง สิบเอ็ด อำเภอของจังหวัดลพบุรีสำหรับสถิติอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของจังหวัดลพบุรี ระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รวม เจ็ด วัน มีจำนวนการเกิดอุบัติเหตุจำนวน สี่สิบเอ็ด ครั้ง มีผู้บาดเจ็บ สี่สิบสี่ ราย เสียชีวิต สี่ ราย ช่วงอายุผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิต ยี่สิบถึงยี่สิบเก้า ปี ยานพาหนะที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดได้แก่รถจักรยานยนต์ร้อยละ แปดสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ถนนที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดได้แก่ถนนกรมทางหลวงคิดเป็น ห้าสิบสามจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ จุดเกิดเหตุผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิตเป็นทางตรงคิดเป็นร้อยละ แปดสิบสองจุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ ช่วงเวลาที่เกิดอุบัติเหตุส่วนใหญ่ในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาและสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุ สาม อันดับประกอบด้วยขับรถเร็วตัดหน้ากระชั้นชิดดื่มและขับตามลำดับ นายปรัชญาเปปะตังรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีกล่าวว่าจากผลการดำเนินการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาพบว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วน ได้บูรณาการการปฏิบัติงานอย่างเป็นระบบและร่วมแรงร่วมใจกันดำเนินการด้วยความเข้มแข็งจริงจังและเสียสละเวลาทำงานหลายวันติดต่อกันซึ่งนับได้ว่าได้บรรลุตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ในระดับหนึ่งแล้ว ทั้งนี้เพื่อให้การดำเนินการด้านความปลอดภัยทางถนนของจังหวัดลพบุรีเกิดผลเป็นรูปธรรมมีความต่อเนื่องและยั่งยืน จึงขอให้ศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนทุกระดับดำเนินการประกอบด้วยการสรุปผลถอดบทเรียนผลการปฏิบัติงานตามแผน การป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดโดยรวบรวมสภาพปัญหาและข้อเสนอแนะแล้วนำไปปรับปรุงและจัดการทำแผนปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ในปีต่อไป นอกจากนี้ให้ดำเนินการขับเคลื่อนมาตรการองค์การด้านความปลอดภัยทางถนนใน หก ประเด็นสำคัญหลักคือ การสวมหมวกนิรภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ การดื่มไม่ขับ ขับรถเร็วเกินกว่ากฎหมายกำหนด การประกันภัยพรบภาคบังคับสมัครใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ การให้ความรู้ทักษะคิดการเอาชีวิตรอดบนท้องถนน และการจัดสภาพแวดล้อมให้ปลอดภัย รวมถึงการสร้างการรับรู้เกี่ยวกับพฤติกรรมเสี่ยง หลักที่ก่อให้เกิดอุบัติเหตุแก่เด็กและเยาวชนได้แก่ ขับรถเร็วเกินกว่ากฎหมายกำหนด ดื่มแล้วขับตัดหน้ากระชั้นชิดและไม่สวมหมวกนิรภัย โดยเฉพาะเด็กอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี เพื่อให้เกิดความตระหนักและสร้างจิตสำนึกในการใช้รถใช้ถนนอย่างปลอดภัย รวมทั้งประชาสัมพันธ์แนะนำเด็กและเยาวชนที่ขับขี่ยานพาหนะต้องมีใบอนุญาตขับขี่ตามกฎหมายที่กำหนด ในขณะที่ขับขี่ทุกครั้ง ขอขอบคุณภาพข่าวจากสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรี รายการสาระดีๆลพบุรีสนธยาศรีดีดำเนินรายการ สวัสดีครับ